Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock.
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนทั้งหลายนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ARMCINEMA ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง reaction ตัวอย่างหนังใหม่ที่น่าสนใจนะครับ วันนี้ครับก็จะมา reaction ตัวอย่างแรกกับเทยไทบ้านเดอะซีรีส์มาแล้วครับปีนี้กับหนังเรื่องแรกของจักรวาลไทบ้านในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับผมโอ้โหหลังจากที่ผลงานก่อนหน้านี้อย่างสัปเหร่อนะครับก็ได้สร้างผลงานชื่อเสียงมาอย่างท่วมท้นรายได้ถล่มทลายมากมายอยู่พอสมควรเลยครับและรอบนี้จักรวาลไทบ้านกลับมาอีกครั้งเปิดตัวด้วยเรื่องนี้เรื่องแรกก่อนเลยนะครับผมผมก็ได้ทราบข่าวมาตอนบวงสรวงแล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะมีพี่มะม่วงแสดงแล้วก็มีพี่พีชพนามาคนดังจาก TikTok มาแสดงในจักรวาลไทบ้านเรื่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีคุณแฟรงค์ที่เคยไปแสดงหนังเรื่องธี่หยดสองแล้วก็เป็นดาราดังในซีรีส์วายด้วยนะครับผมก็มาร่วมเล่นเรื่องนี้ด้วยนอกนั้นก็จะเป็นดาราใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผมก็พอรู้มาคร่าวๆนะครับผมส่วนเรื่องราวหลังจากนี้จะเป็นยังไงผมยังไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นไปดูตัวอย่างแรกกันก่อนว่าเขาจะเผยไตอะไรออกมาบ้างไปดูกันเลยครับกับเทยไทบ้านเดอะซีรีส์
นี่ละคือศึกแห่งศักดิ์ศรีของซุ่มเจ้า
เอียง
เจ้าสองคนเนี่ยคันผู้ใดกินเหล้าเบิดก่อน ผู้นั้นได้หอมแก้มบักมืด
โอ้โห
โว้ยก็ยอมเขาเจ้าข้าวมา
มีบักมืดเดิมพันเว้ย
เริ่มได้ครับผม เอาแล้วจะว่าดิ ไม่ยอมอ่ะ
โอ้เบิร์ดละจ้า แต่ก่อนจะหอมอ่ะ บอกอีนันให้รับตาไว้ในเด้อภาพบางภาพมันสิบาดตาบาดใจมัน
อืมปากปาก
อืมสามสิบเอ็ดกรกฎาคมอืมก็นั่นแหละครับสำหรับตัวอย่างแรกก็ยังไม่ได้เผยเนื้อเรื่องอะไรมากมายครับก็มีมาเพียงแค่แบบว่าพี่มะม่วงกับพี่พีทเนี่ยมาแย่งชิงตัวบักมืดในเรื่องนะผมโอ้บักมืดก็มาโผล่ในเรื่องนี้ด้วยนะครับก็ยังไม่ได้มีอะไรมากมายแต่เท่าที่พอดู mood and tone ของเรื่องนี้เลยจะออกแนวสนุกสนานเฮฮาเป็นการมาเล่าเรื่องของกลุ่มแก๊ง แอล จี บี ที คิว หรือกลุ่มสาวสองนะครับผมดูเผินๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่มีอะไรใช่ไหมครับก็คงแบบอะไรอะแก๊งกระเทยมาจีบผู้ชายมาหลอยผู้ชายมาเต้นหมอลำแค่นั้นไปแอลไปเที่ยวอะไรไปทั่วดูไม่มีอะไรหรอกเนื้อเรื่องแบบเนี้ยแต่อย่าดูถูกนะครับผมจักรวาลไทบ้านทุกเรื่องเนี่ยบอกได้เลยที่รู้เหมือนมันจะไม่มีอะไรแต่ความจริงแล้วมันอาจจะมีอะไรมากกว่านี้ก็ได้เพราะว่าหนังทุกๆเรื่องเนี่ยเขาทำให้เราแบบน้ำตาซึมน้ำตาไหลร้องไห้กันมาหลายเรื่องพอสมควรเลยนะครับและเรื่องนี้เนี่ยก็อาจจะ มีอะไรให้ชวนซึ้งชวนน้ำตาไหลอีกแน่นอนก็เป็นได้ครับผม อย่าดูถูกครับ อย่าดูถูก เดี๋ยวรอดูตัวอย่างเต็มอีกทีแล้วกันครับว่าเนื้อเรื่องจริงๆจะเป็นยังไง แต่ถ้าที่ดูนะตอนนี้เนี่ยเออมันก็ยังพอดูได้บ้างนะครับผมยังไม่แบบดึงดูดโอ้ว้าวอยากดูอะไรขนาดนั้นนะครับผมเดี๋ยวรอดูตัวอย่างเต็มอีกทีแล้วกันนะครับ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ห้ามพลาดครับผมสำหรับเทยไทบ้านเดอะซีรีส์หนึ่งในภาพยนตร์ของจักรวาลไทบ้านนะครับผมรอติดตามครับ เอาละครับผมขอจบการ reaction แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
ให้ส่งมา